สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online กันนะคะ โดยที่วันนี้เป็นแท็บกิจกรรมประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะ วันนี้ก็มีถึง สี่ กิจกรรมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง คว้าคันเบ็ดแล้วไปตกปลาที่หาดเทอร์เมียน ก็ตกปลากลับมาแล้วฮุเร่ ต่อไปค่ะ กิจกรรมที่สอง เดเร็กรอใครอยู่เหรอกิจกรรมที่สาม สร้างตัวละครล่วงหน้าฮัสซาซินผู้ใช้พลังของทรายได้อย่างอิสระ กิจกรรมที่สี่ เตรียมตัวให้พร้อมกับซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงที่กำลังจะมาถึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละกิจกรรมกันดีกว่า ไปเลย วิว กิจกรรมคว้าคันเบ็ดแล้วไปตกปลาที่หาดเทอร์เมียนนะคะ ก็ระยะเวลากิจกรรมวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง เก้า กันยายน สองห้าหกสามโดยที่ก็ตามรูปเลยนะ ก็คือตกปลาที่หาดเทอร์เมียนนะคะ ก็บริเวณก็ประมาณนี้จริงๆก็คือเหมือนทางหาดนั่นแหละ โอเค แต่ก็ตกตรงบริเวณที่เขาบอกนั่นแหละดีที่สุดนะคะ อ่ะ ทีนี้ตกปลาจะมีรอบนี้มีปลาสองตัวแบบด้วยกันนะคะ หรือสองตัว สองแบบเรียกสองแบบละกัน มีปลาโคอิขายได้ห้าแสน silver นะคะ แล้วก็ปลา pearl ครีบดำสีทองขายได้ สิบ เอ็ม นั่นเองนะคะ ก็เออเขาบอกว่ากิจกรรมนี้สามารถนำไปขายได้ที่ เอ็น พี ซี ร้านค้าในแต่ละเมืองนะคะ ก็คือเอ่อไอเทมกิจกรรม ก็พื้นที่บางส่วนของสถานที่กิจกรรมตกปลานะคะ อาจจะเป็นพื้นที่ต่อสู้นะ อันนี้ก็คือ จี เอ็ม เตือนกันมาว่า ก็กรุณาระมัดระวังความปลอดภัยของตัวละครด้วยนะคะ ตอนไปตกปลาก็ดูดีๆนะว่ามันเป็นเขตปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเกิดไปเผลอตกในเขตต่อสู้แล้วโดนคนเปิดแดงอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ โอเค เขาบอกว่าหากใช้คันเบ็ดดังต่อไปนี้จะได้รับปลาทั่วไปเพิ่มขึ้นอย่างมาก อะไรคือจึงยากที่จะได้รับปลากิจกรรม งง หมายความว่าถ้าเราใช้เบ็ดคันเบ็ดสีทองอร่าม คันเบ็ดสีทองอร่าม แล้วก็คันเบ็ดสีเงินหรูหราเนี่ย จะมีโอกาสได้รับปลาทั่วไป แต่ว่าปลากิจกรรมจะลดน้อยลงหรอ อันนี้ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ถ้าใครใครมีความคิดเห็นยังไงบอกแม่บ้านก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าตามที่อ่านตรงเนี้ย คือเขาบอกว่าหากใช้ไอ้คันเบ็ดสามอันเนี้ย ก็คือ อัตราการได้รับปลาทั่วไปจะเพิ่มขึ้น แต่จึงยากที่จะได้รับปลากิจกรรม เพื่อให้ไม่ใช้เบ็ดอย่างอื่นดีกว่าถูกปะ พอเราจะเอาปลากิจกรรมยังไงล่ะ กิจกรรมเดเร็กรอใครอยู่เหรอ เดเร็กเนี่ยเขาเป็นสุนัขนะคะ เขาบอกว่าเป็นสุนัขที่น่าเกรงขาม ซึ่งมาปรากฏตัวอยู่ที่หมู่บ้านเวเรีย ดูเหมือนมันกำลังรอคอยใครสักคนอย่างไร้เป้าหมายนะคะ ก็ถ้าแม่บ้านเดามันก็ลองฮัสซินนั่นแหละ มีอยู่คนเดียวว่าตอนนี้ที่จะมา โอเค กิจกรรมนี้นะคะ เอ่อ ระยะเวลากิจกรรม ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สอง กันยายน สองห้าหกสาม นะ ก็รายละเอียดนี้ก็คือให้เราไปรับ quest กิจกรรมที่ เอ็น พี ซี โลเรนโซเบเร ผู้ดูแลคอกม้าแห่งหมู่บ้านเวเรียนะคะ ก็เรา เขาก็ให้เราส่งมอบอาหารสัตว์คุณภาพดีหรือออร์แกนิกให้แก่เดเรก นะคะ เราจะได้รับเอ่อเป็นกิจกรรมหลักฐานเล็กๆของโรเลนโซเมเร่หนึ่งอันนะคะ ก็ quest นี้รับได้ตระกูลละหนึ่งครั้งต่อวัน บอกว่าเมื่อสำเร็จ quest นี้แล้วนะคะ ก็คือ quest เอ่อกิจกรรมร่องรอยของใครบางคน ก็ จะไม่สามารถดำเนิน quest ดังกล่าวได้อีกนะคะ เอ๊ะ อ๋อ อันบนมันเป็นรอคอยใครบางคน แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ เป็นร่องรอยของใครบางคนนะคะ ทำได้ครั้งเดียว ก็เขาบอกว่าเรารับกิจกรรมด้านล่างนี้ได้ที่ เอ็น พี ซี Derek นะคะ เพื่อดำเนิน quest quest นี้นะคะ ก็คือไปสนทนากับเดเร็ก ก็คือเจ้าหมาน้อยนั่นเอง อยู่บนเนินเขานะคะ ให้ขุดพื้นดินที่เดเร็กกำลังจ้องอยู่ แล้วเราจะได้รับอัญมณีทรายและลิบยับหนึ่งอัน แล้วก็คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะสามอัน นะคะ แล้วก็เออเป็นน่าจะเป็น buff เลยอันนี้ก็คือค่าประสบการณ์พาหนะบวกยี่สิบเป็นเวลาสิบชั่วโมงนะคะ quest นี้ทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ แต่เขาบอกว่า อ๋อ นี่คือเราต้องมีกิจกรรมหลักฐานเล็กๆของโรเลนโซเมอร์เล่สามอันขึ้นไปถึงจะสามารถรับ quest นี้ได้นะคะ ง่ายๆก็คือต้องทำ quest ขอเรียกสั้นๆว่า เออ quest กิจกรรมรอคอยนะคะ เพื่อเอาเหรียญ เป็นรูปเท้าสัตว์เนี่ย มาสามอัน แล้วถึงจะมาทำ quest กับน้องหมาได้นะคะ ก็คือต้องไปทำ quest ข้างบนสามวัน แล้ววันที่สี่ ค่อยมาทำ quest อันกิจกรรมร่องรอยอันนี้นะคะ ก็เป็นเหมือน quest เล็กๆน้อยๆเนาะโอเค ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราเอาอัญมณีทรายระยิบยับเนี่ยนะคะ ไป ให้ เอ็น พี ซี ทรานันอันเดอร์โฟที่หมู่บ้านเวเรียเนี่ย ในวันที่พายุทรายพัดกระหน่ำและฮัสซินตื่นขึ้น ก็ เราก็จะได้รับตะเกียงวายุทรายอันนี้มาประดับบ้านนะคะ ถ้าใครเป็นสายประดับบ้านก็อย่าลืมไปทำนะ แล้วก็บอกว่าหากทำอัญมณีทรายระยิบยับหายไปนะคะ ก็ไม่สามารถรับได้อีกนะ โอเค สวยดีนะเนี่ย วันที่ฮัสซินตื่นก็ต้องเป็นวันที่สองกันยายนที่ฮัสซินเข้านะคะ ก็คือสัปดาห์หน้านั่นเอง ก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดู เอ็น พี ซี นะคะ อ่ะกิจกรรมเจ้าน้องขอเรียกเจ้าน้องหมาเดเรกนะคะ ก็นี่นะ ผู้ดูแลคอกม้านะคะ ที่หมู่บ้านเวเรียก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดแบบให้ดูเผื่อใครไม่รู้ อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็คือข้างบน ตี quest เลย กิจกรรมรอคอยใครบางคน แล้วเราก็จะต้องเอา อาหารสัตว์เลี้ยง เอ่อ คุณภาพดีหรือว่าออร์แกนิกมาให้เขานะคะ มีแม่บ้านมีออร์แกนิกอยู่ ไหนดูสิ มันต้องเอาไปให้ที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไงเดเล็กเดเล็กตัวดำเชียว ทำไมเดเล็กเป็น มัน มันควรจะเป็นหมาทะเลทรายไม่ใช่หรอ อันนี้แม่บ้านมโนเอาเอง นี่โหโน่น้องมีตาอะไรตรงหัวด้วยอะ หมาของฮัสซาซินชัดๆ ให้อาหารสัตว์ออร์แกนิกหนึ่งอัน ขอดูปลอกคอเล็กๆสิ เดเรกเพื่อท่านที่ร่วมเดินด้วยกัน เห็นเนี้ย เอเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้แหละกิจกรรมเนี้ย แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกนะต้องทำให้ครบสามวันนะคะแล้วเราค่อย เดี๋ยวเราจะต้องไปทำอีกอันนึง เพื่อเออใครจะเอาตะเกียงสระเออทะเลทรายอย่างที่แม่บ้านบอก โอเค กิจกรรมสร้างตัวละครล่วงหน้าฮัสซินนะคะก็เอ่อมีสองอันด้วยกันก็คืออันแรกจะเป็นสร้างตัวละครนะคะโดยที่เอ่อหมดเวลาวันที่สองกันยายนนะโดยที่ถ้าเราสร้างตัวละครฮัสซินล่วงหน้านะคะจะได้รับ เอ่อหนังสือรักแห่งโอมูลเจ็ดวันหนึ่งอันใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระสี่ช่องหนึ่งอันค่ะคุยนักฝึกสัตว์สามสิบวันหนึ่งอันแมวเสื้อคลุมดำหนึ่งอันอันนี้ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเป็นแมวเสื้อคลุมดำแล้วก็ตำราคำสั่งแห่งโชคหนึ่งร้อยนาทีห้าอันนะคะโดยที่จะมอบของรางวัลให้ ภายในวันที่เก้ากันยายนสองห้าหกสามนะคะ เอ่อหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะจ๊ะส่งเข้ามาให้ในจดหมายตัว B นะ ก็เขาบอกว่าหากสร้างตัวละครซีซั่นล่วงหน้าด้วยอาชีพฮัสซินนะคะก็จะได้รับทั้งรางวัลสร้างตัวละครฮัสซินล่วงหน้าและรางวัลสร้างตัวละครซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกิจกรรมนี้ก็จะไปพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค วิธีสร้างตัวละครก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะถ้าใครจะสร้างตัวละครซีซั่นล่วงหน้านะคะหรือจะสร้างตัวละครซีซั่น เวลาเข้าไปหน้าเลือกตัวละครแล้วนะคะอย่าลืมติ๊กถูกคำว่าตัวละครซีซั่นใต้เอ่อตรงตั้งชื่อตัวละครด้วยนะคะเพราะถ้าหากไม่ติ๊กเนี่ยมันจะเป็นตัวธรรมดานะจ๊ะ โอเค ต่อไปกิจกรรมที่สองค่ะก็เป็นเอ่อปรับแต่งตัวละครฮักซินตามแบบฉบับของท่านนะคะหมดเวลาสองกันยายนเช่นเดียวกัน ก็กิจกรรมนี้ก็คือเมื่อสร้างตัวละครฮัสซินแล้วเนี่ยให้เราเลือกปุ่มบวกที่หน้าต่างเลือกตัวละครนะคะตามภาพเลย ภายหลังการล็อกอินเข้า Black Desert แชร์ภาพตัวละครที่ปรับแต่งเสร็จแล้วไปที่อัลบั้มรูปจัดเก็บรูปข้อมูลการปรับแต่งแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ก็คือเราต้องลงทะเบียนแกลเลอรี่ตัวละครเราอะไรเพื่อแชร์ออกไปถ้าเราไม่แชร์ตัวละครก็ถือว่าไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยที่ เมื่อเราแชร์ภาพตัวละครของเราออกไปแล้วนะคะเราก็จะได้รับหาสีของเมิร์ฟเจ็ดวันทุกคนนะคะที่เข้าร่วม ส่วน เอ่อใครเป็นผู้ชนะเลิศห้าท่าน โดยได้รับการตัดสินจากทีมงานจะได้รับแพ็กเกจพรแห่งโอมูลสิบห้าวันใบหนึ่งอันนะคะ โดยที่ของรางวัลอันนี้ก็จะส่งมอบให้ภายในวันที่ เก้า กันยายนเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่เขาบอกว่าถ้าใครจะมาเพิ่มรูปแบบทีหลังเนี่ยก็จะถือว่าเข้าร่วมเหมือนกันนะ แต่ขอให้เราอะไปแชร์ตัวละครฮัสซาซินซะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องกิจกรรมนี้นะคะเกี่ยวกับฮัสซาซินกิจกรรมเตรียมตัวให้พร้อมกับซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือกิจกรรมแรกนะคะ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สอง กันยายน สองห้าหกสาม นะ ให้เราสร้างตัวละครซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ให้สร้างกันก่อนวันที่ สอง กันยายนนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ สอง กันยายนจะเป็นการเริ่มซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ก็ใครที่สร้างรางวัลล่วงหน้าสำเร็จจะได้รับของรางวัลดังต่อไปนี้ ก็คือ คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item หกสิบนาทีห้าอัน เอ่อเหรียญราชาคาทูเรืองแสงสิบอันค่ะ แล้วก็ทองแท่ง หนึ่ง เค จี หนึ่งอัน เอ๊ะ ทองแท่ง หนึ่ง เค จี นี่เท่าไหร่นะลืม สิบ เอ็ม หรือปะถึงปะ รู้ว่าจำไม่ได้ <laughs> เออมันเท่าไหร่อ่ะทุกคนคอมเมนต์บอกแม่บ้านด้วยนะ ต่อไปนะคะ น้ำส้มเปรี้ยวหวานสิบอัน น้ำสตรอเบอรี่ป่าหวานสิบอัน น้ำองุ่นเขียวเปรี้ยวหวานสิบอัน แล้วก็กล่องน้ำยา elixir ระดับสูงสามอันนะคะ คำแนะนำของบ้าน หกสิบ หนึ่งอัน ก็คือเฟสแตกหกสิบนั่นเอง เอ่อ ไอพวกน้ำผลไม้นะคะ มันใช้ได้เฉพาะตัวละครที่มีเลเวลสุขภาพการหายใจแล้วก็พลังไม่เกิน ยี่สิบเก้า นะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สอง ชิ้นส่วนอัญมณีที่ผู้ค้าทำหายค่ะ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สอง กันยายน สองห้าหกสาม อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ไปล่ามอนสเตอร์แล้วจะได้รับชิ้นส่วนอัญมณีที่ผู้ค้าทำหายมา ซึ่งเอ่อชิ้นส่วนนี้นะคะ เราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับผู้ค้าได้วันที่ สอง กันยายน เอ่อ จะได้รับหินดำแห่งกาลเวลา สิบ อันนะคะ ก็คือไอชิ้นส่วนอัญมณีอันนี้หนึ่งอันไปแลกเป็นหินดำแห่งกาลเวลา สิบ อัน ก็ใครจะเล่นเซิร์ฟซีซั่นก็ไปฟาร์ม ถ้าพวกนี้ใครฟาร์มอะไรไงก็เก็บไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ไปตีบวกในเซิร์ฟซีซั่นนะ แต่ถ้าใครไม่ได้จะไม่คิดจะใช้ไม่ได้คิดจะเล่นเซิร์ฟซีซั่นก็เอาไปขาย เอ็น พี ซี ได้ในราคา หนึ่งหมื่น silver นะคะ เขาบอกว่าชิ้นส่วนอัญมณีที่ผู้ค้าทำหายอันนี้นะคะ สามารถรับได้ด้วยตัวละครทั่วไปในเซิร์ฟเวอร์ปกติเท่านั้นนะ ก็มันก็ต้องอย่างนั้นป่ะ เพราะตอนนี้ซีซั่นยังไม่เริ่ม แล้วพอซีซั่นเริ่มกิจกรรมก็หมดแล้ว แต่ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะหรือน้อยนะตกปลาก็กลับมาแล้วบลาบลาบลาโอเคทีนี้แม่บ้านอยากจะฝากไว้สักนิดนึงว่าถ้าเออแม่บ้านอยากจะแนะนำว่าให้เราสร้างตัวละครฮัสซาซินไปเลยนะคะสร้างทีเดียวไปเลยอย่าลืมติ๊กเป็นตัวซีซั่นด้วยจะได้รับของรางวัลทั้งสองแบบเลยนะคะแต่ว่าถ้าถามแม่บ้านเนี่ยฮัสซาซินนะของรางวัลมันน่าสนใจกว่านะคะเพราะว่ามันให้เออน้องแมวดำด้วยอะไรด้วยนะคะคือได้สัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะคุณจะเอาไปเลี้ยงหรือคุณจะไปเพิ่ม tier ก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เอ่อตัวละครซีซั่นนะคะมันสามารถสร้างได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นตัวอื่นก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าคือให้ตอนนี้สร้างฮัสซาซินเป็นสร้างฮัสซาซินเป็นตัวซีซั่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอซีซั่นเปิดนะคะค่อยลบตัวแล้วสร้างใหม่ก็ได้นะคือเอาของรางวัลก่อนนะคะมันคุ้มค่านะเพราะว่าของรางวัลล่วงหน้านี้ก็มีเหรียญชาคาทูเรืองแสงด้วยเนาะคือไว้สะสมไว้ไปแลกของอ่ะ คือของรางวัลก็น่าสนใจทั้งสองอันเลยแหละ ควรจะทำนะคะทุกคนห้ามพลาด ให้บ้านเตือนแล้วนะอย่าหาว่าไม่เตือนโอเคยังไงต่อเอ่อใครติดใครรอคลิปร้านค้าเพร์ลก็เหมือนเดิมนะคะบ่ายโมงตรงเจอกันจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแม่บ้านมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามานะคะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะขอตัวไปตกปลาก่อนละเด้อบ๊ายบาย